สวัสดี FC ยูโรพิ้งค์พลอยทุกท่านค่ะ กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะ กับโมเมนต์ฟินๆยูพิ้งค์กันค่ะ เมื่อวานก็ทำเอาเขินตามเลยค่ะ กับบทสัมภาษณ์ของยูโรพิ้งค์พลอยจากไนน์เอ็นเตอร์เทนค่ะ ใครยังไม่ได้ชมนะคะ แนะนำเลยว่าต้องไปชมแน่ เพราะเป็นบทสัมภาษณ์ที่ออกอาการเขินกันทั้งคู่เลยค่ะ ตอนนี้ก็ค่อยๆศึกษาดูใจเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะ ส่วนอนาคตจะเป็นยังไงก็รอติดตามค่ะ
Okay.
แต่แอดว่าคู่นี้ยังไงก็มีลุ้นแน่นอนค่ะ เพราะโสดกันทั้งคู่ด้วย และเวลาสัมภาษณ์ทีไรสายตาที่เขามองกันหวานจริงๆเลยค่ะ ยูโรก็ได้มีการแชร์บทสัมภาษณ์นี้ด้วยนะคะ แต่เจ้าตัวก็ลบออกไปค่ะ แอดว่าเพราะคนละช่องกันหรือเปล่าเอ่ย ถึงได้แชร์ แล้วก็ลบไป แต่อย่างว่าล่ะค่ะก็ใจมันเผลอนี่คะ รักแล้วรักเลยค่ะคู่นี้
ใจมันหายสงสัยจะอยู่ที่เธอ ก็ใจมันหายตอนวันที่ฉันได้พบเธอ หรือว่าเธอขโมยหัวใจของฉันไปหรือเปล่าเธออยู่ที่เธอก็ไม่เป็นไรช่วยเก็บไว้ไม่ทวงฉันไม่เอาคืน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ